มืดฝนมาอีกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตอนนี้จะ 5 โมงแล้ว ทางพุ้นน่ะฝนตกเด้อพี่น้อง ทางพุ้นมืดมืดไปพุ้น ฟ้าฮ้องหึมๆ อยู่ คุณยายจะไปเก็บดอกกระเจียว มื้อก่อนคืออยากเห็นยายรุ่นแล้วเก็บไปแกงใส่เห็ด หลายบ่ทำ แต่ว่าคุณยายมาเก็บเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วมื้อก่อนยายรุ่นเราเก็บมาใส่แกงเห็ดเนี่ยพี่น้อง ออกดอกหลายแล้ว ยายบ่ต้องขุดหลาย หลายคนว่าทำไมไม่ดึงเอา มันดึงบ่ได้ มันดึงได้อยู่บ่ นี่ นี่ยาย ดอกกระเจียว พอฝนตกแล้วมันแห้ง มันกำลังออก มันบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ มันบ่แม่นมีต้น แบบมีต้นมันดึงได้ อันนี้มันบ่มีต้น เห็นไหมท่านผู้ชม
ดึงขึ้น
มันหัก มันขาดนะ สับเอา คือเอาไปทำกระตา อันนี้เทื่อสองเด้ เก็บ อันคุณยายมาเก็บนะ นี่ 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 นี่ท่านผู้ชม ดอกมันจะเกิดก่อนต้นเนาะ พอออกดอกแล้วมันก็สิเกิดต้น บ่ต้องสับเลิกดอกยาย สับจุบแน่นะมัน นี่ อันเนี้ยกำลังโผล่
ออกมาเลย
อ่ะ เริ่มออกนี่ มันกำลังโผล่ดอกท่านผู้ชม นี่ เนาะ อันนี้มันเริ่มบานแล้ว อุ้ย ออกฮอดหัวยาย อาซับเอา นี่ นี่กำลังออก บ่ต้องเอาแล้วนี่ กำลังเป็นปีน้อยๆ ท่านผู้ชม ยังอีกมื้อสองมื้อ อันนี้กำลังโผล่
ออกไวแล้วคุณกก
นี่ เออ อันนี้ นี่ อันนี้กำลังออก นี่ อันนี้เอาโลดนี่ เอาไปลวก แต่ว่าเขาเจ้าว่ากินสดก็ได้ มันสิบ่อัน
บ่ขิว
บ่ขิวคืออันดอกกระเจียวป่า
หลายเนาะ หลาย
ดอกกระเจียวพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง แต่ว่ารอบนี้คุณยายว่าหลาย เพราะฝนตกมื้อนั้นแล้วมันเลยออก
เพราะมันอยากออกจะหึงอะมัน
นี่
ต้นก็กำลังออก
บ่ต้องสับเลิกหรอกยาย มันสิสับหัวมัน แต่ว่าดึงมันดึงบ่ได้เด้พี่น้อง คันอันนั้นมันมีต้นนะ เฮาดึงขึ้นเนาะ
เอา
อันนี้มันยังบ่ทันมีต้น โอ้ย ทางหลังพี่ยังเก็บบ่เบิดอยู่ พี่ บักหลายๆ ท่านผู้ชม นี่ อุ้ยแม่เจ้าสิเหยียบเลยนั่น นี่ มึงนี่พี่น้อง กำลังออกเบิดสุกอ อันนี้ก็แม่นนี่ แต่บ่เกิน 2-3 มื้อก็
ออกไปเลย
โผล่เบิดสุดอกแล้ว สองดอก กอละดอก สองดอก แต่ว่าปีนี้มันสิออกหลาย เขาเจ้าว่า เพราะว่าปีที่สอง ทางหลังเจ้าหน่อยกันแม่ เอารถนะ มันสิออกหลายปีที่สองกับปีที่สาม ปีแรกนี่ก็สิบ่ปานใด นี่
นี่
ทางหลัง
บ่เอาบ่
เห็นบ่ คันสับเลิกแล้วมันออกฮอดหัวมัน อันนั้นก็แม่นเด้แม่ โอ้ย เหยียบซะเนาะ มันดึงบ่ได้ คันดึงก็ได้แต่ดอก นี่ท่านผู้ชม อันนั้นก็เอาบ่ยาย มันยังน้อย นี่ สมัยแต่กี้ดอกกระเจียวป่าก็หลายพี่น้อง เขาเจ้าสิเลือกกินแต่ดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดงเขาเจ้าบ่กิน ซุมื้อนี้ดอกกระเจียวหยังก็บ่มี อันนี้กำลังเป็นปี นี่กำลังโผล่อีกมื้อสองมื้อ นั่นยาย
ลูกที่อาน้ำ
นะครับ นี่
เฮ้ย น้ำ
นั่นน้ำยายนี่กำลังออกดอกจูม ทำ บ่แน่ปีหน้าอาจสิขยาย
มันลกเนี่ยบ่
นี่ยาย
เนี่ยก็เอาออกก็
มึงเนี่ยกำลังปลอไปแหลพี่น้องจ๋า อันนี้ปลูกบ่ได้หลาย ปลูกหกเจ็ดคู นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กำลังเป็นปีออกเต็มอยู่นี่ นี่ อันนี้นะพี่น้อง นี่ บ่ต้องเอายาย มันยังน้อยเห็นบ่นี่
เออ มือ
มันเป็นปีอันนี้ กำลังสิโผล่ดอกนั่น นี่
ผู้เลี้ยงกันอยู่นะ
พี่ ทางนี้คุณยาย มื้อนั้นเก็บได้กำหนึ่ง มื้อวานก่อนนี่ยายรุ่นแล้วก็มาเก็บไปใส่แกงอันนั้นอยู่ ใส่แกงเห็ด
เลี้ยงกันอยู่
มันบ่ได้เฉพาะอันเอามานึ่งมาลวกเด้พี่น้อง เอาไปแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะ
นี่เรื่อย
ป๊าดโธ่ นี่ยาย นี่กำลังโผล่ดอกนี่
ได้หลาย
คันส่ำนี้นะเอาได้หลาย รอบนี้หลาย เพราะมันกอใหญ่มันสิออกหลายเด้
จังน้อยให้เก็บเอง
นี่
ใหญ่ขึ้น
อันนี้ก็แม่น แต่ว่ามันยังดอกน้อย บ่เอา เอาเฉพาะดอกมัน
นี่
ดูท่านผู้ชม
มาไปฮะ
อ่ะ นี่ นี่ ฝุ่น กำลังออกน้ำ อีก 2-3 มื้อก็มาเก็บ นี่ยายนี่
ต้นห้างก็ออก
นี่ บ่ต้องขุดเลิกดอก มันบ่ได้เลิก นี่ อันนี้ก็กำลังออกปี นี่ท่านผู้ชม เออ นี่ เห็นบ่ นี่ ออกสุดแถวเลย เบิ่งแน่ กำลังงาม อ่ะ ทำอ่ะ ได้บักหลายอีกแล้ว อ่ะ น้ำยาย นี่อันดอกนี่ท่านผู้ชม นี่ได้แม่ดอกนั้น นี่ดอกหนึ่งนะ ดึงเลยขึ้นฮอดหัว นี่ เวลาดึงนะ ปกติถ้ามันเป็นกอนะ เขาเจ้าสิอันนี้ เขาสิดึงตัวที่มันติดใบขึ้นมานำ แต่อันนี้ดึงแล้วมัน
ตัวนี้มันเฒ่าเลย บ่เอาบ่
ยาย ออกดอกเยอะมาก ปีที่ 2 ของการปลูกดอกกระเจียว แท้จริงบ่าวหมีอยากปลูกแต่ปีก่อนๆ แล้วล่ะ อันนี้เขาก็เริ่มปลูกปีนี้ ปลูกทั้งในยังเต็มอยู่เด้ อุ้ย อันนี้ทั้งนี้กำลังออกปี นั่นยายข้างหน้าเจ้านะ เอาเบิดสองดอกโลด
สองดอก
นั่นเด้ดอกนั่น เนี่ยข้างหลังเจ้านี่ นี่ <laughs> สิเหยียบแล้วนี่ แต่ว่าดอกกระเจียวนี่เขากินดอกจูบมันได้พี่น้อง คันดอกบานแล้วเขาบ่เอา นี่นี่ อันนี้กำลังออกปีแล้วจ้ะนี่ กำลังออกดอก นั่นแน่ นี่ตีน นี่ข้างนั้น ออกหลายแล้ว สับหญ้าไปพร้อม นั่นนั่นนั่น
หอม
นี่ ทางนี้ยาย มาทำ ดอกกระเจียว บ่ได้ปลูกหลายนี่แหละ แค่นี้ ก็พอได้เก็บอยู่ เก็บเทื่อละกำสองกำ อันนี้มันยังกินได้อยู่ยาย มันบ่ทันได้แก่ นี่ คันบานแล้วมันแก่ แต่เขาเจ้าเอาดอกกระเจียวบานนะมันมีเม็ดเขาเจ้าว่า เดี๋ยวมันแก่แล้วมันหล่นแล้วเม็ดมันสิเกิดเนาะ มีเม็ดมีใน
นั่นนี่เม็ด
มะกะกิน
มันมีเม็ดนะ
แต่กำลังโผล่ดินกับปลอไปแหลอยู่
มีเม็ดมันนี่
ดอกอันนั้นมันบ่ทันบาน ทางหลังนะเบิดแล้ว ทำไปเบิ่งดู แถวหลังนะ มีบ่ มันกำลังอันนั้น กำลังออกดอก นี่เด้พี่ ทั้งพี่นะ มืดฝนมาอีกแล้ว นี่ยาย นี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
หมดหรือยัง กำลังโผล่
พี่ พี่
พี่ทั้งพี่ยังบักหลาย นี่
พี่ นี่
มันก็เกิดในต้นเก่าไปเลยพี่น้อง นี่ เพราะมันเกิดแล้วบัดทีนี้มันออกเทื่อสองเทื่อแล้วก็เป็นดอกแล้ว เป็นต้นออกขึ้นมาบัดนี้ นี่ ยาย อันนี้หังกะโพ อันนี้หังกะโพท่านผู้ชมเนี่ย กำลังโผล่ดอก ข้างหลังได้ทำเบิดละ พี่ พี่ ทั้งพี่ เริ่มออกหลายแล้ว
เกือบได้หัวมานำ
นี่ยาย นี่ อันนี้ก็แม่นนี่พี่น้องนี่ กำลังออกนี่อีก 2-3 มื้อ นี่ยาย พี่ ทั้งพี่ยังออกดอกเต็มอยู่ ปาดทางหลังนะทำ เออ ยังบักหลายพี่น้องทางหลังเห็นบ่ ทำมาเอานำยาย สับไปสับมาบ่ได้เบิดทางหลังพี่ยาย นี่ สามดอกเรียงกัน เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว หมดหรือยัง
ก็โคตรขยะเลย ฝนตกอะ
บ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อก็สิได้มาเก็บอีก เพราะว่ามันกำลังโผล่ออกหลายอยู่ นี่พี่น้องนี่ อันนี้ประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อ ก็สิเริ่มโผล่ดอกเนาะ เห็นบ่ ดอกมันกำลังออกนี่ แดงๆ เนี่ย มันบ่แม่นหน่อมันเด้พี่น้อง คือดอกมัน เป็นปีดอกมัน นี่ก็แม่นเนี่ย อันนี้คือดอกมันนะจ๊ะ บ่แม่นต้นมันเด้ มันเป็นดอก เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่ นี่แดงๆ นี่ เห็นบ่ กำลังโผล่ออกมาเนี่ย คือดอกมัน นี่ แม่นเบิดนี่ อันนี้ก็ดอก ดอก ได้บักหลายเลยพี่น้องเนี่ย ดู ดอกกระเจียว นี่รอบนี้ได้เกือบเต็มกะต่า กำลังงาม กำลังพอดีกิน อ่ะ ถือดู อันนี้เห็นบ่ อันนี้มันกำลังโผล่เนี่ย บ่เกิน 2 มื้อ 3 มื้อ มันก็ยังเป็นปีอยู่เนาะ นี่ อันนี้เนี่ย นี่ เห็นบ่ อันนี้มันจักบานแล้วเนี่ย บ่เกิน 3 มื้อ เดี๋ยวสิมาเก็บอีกรอบ พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ปลูกแค่นี้ก็เก็บเทื่อละเกือบกะต่าพุ้นเด้ ถ้าพุ้นเก็บอยู่เบิดเลยยังทำ เบิ่งแน่ มืดฝนมาแล้ว